สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับ ก็ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เพราะว่าผมติดภารกิจนะครับ ไปขายของที่งานเดือน 10นะครับ ที่หน้าเมืองนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ 20 วันเลย ซึ่งผมก็ไม่ได้มีเวลาไปทำคลิปหรือไปเที่ยวที่ไหนเลยนะครับ ก็จะขายของอย่างเดียวเลยช่วงนี้นะครับ และตอนนี้ก็มีร้านประจำนะครับ อยู่ที่หน้าโรบินสันโอเชียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ลองไปชิมได้นะครับผมบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูจริงๆ เรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงในวันนี้นะครับ คิดซะว่าเป็นเรื่องเล่า จากสิ่งที่ผมได้ไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ได้ไปอ่าน ข้อมูลต่างๆจากงานสารทเดือนสิบนะครับ ก็คือมีทั้งผู้ใหญ่ให้ข้อมูลแล้วก็จะมีป้ายนะครับ ทุกอย่างแนะนำแล้วก็เป็นข้อมูลตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เกี่ยวกับการไหว้เปรตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือการสักการะ เปรตมีกี่ชนิดอะไรเงี้ยครับ เรียกว่าเป็นเรื่องเล่าที่ผม ได้ไปฟังมาได้ไปศึกษามาแล้วกันนะครับ จากงานสารทเดือนสิบนะ ซึ่งเป็นประเพณีที่ทำกัน สืบทอดกันมายาวนานมากๆแล้วนะครับ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับ ว่าเปรตมีกี่ชนิด แล้วก็สิ่งของที่ถวายให้เปรตเนี่ย มันเป็นตัวแทนอะไรบ้างไม่ใช่ว่าการถวายไปมั่วๆนี่ มันจะได้อะไรนะครับสำหรับประเพณีเนี้ยเขาจะมีต้องเฉพาะนะครับว่าถ้าถวายอันนี้ไปจะถือว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยเช่นแบบบางทีถวายชิ้นนี้ไปจะเท่ากับว่าเขาได้เสื้อผ้าใส่อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ ผมก็ได้ไป อ่านแล้วก็ศึกษามา เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับ แล้วก็ จะให้ความรู้เกี่ยวกับเปรตทั้ง 12 ประเภทนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกัน ตอนแรกผมคิดว่าเปรตมัน ก็คงมีอย่างเดียวนะ ก็คือเปรตก็คือเปรตอะสูงๆแค่นั้นปากเท่ารูเข็มนะผมรู้แค่นั้นจริงๆ แต่ตั้งแต่ผมไปเดินศึกษางานสารทเดือนสิบเนี่ยผมรู้เลยว่าโอ้เปรตมันมีทั้ง 12 ชนิดนะครับ แล้วก็วิธีการที่จะกลายเป็นเปรตแต่ละชนิดเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ซึ่งเกิดขึ้นจากการทำบาปที่ต่างกันด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังพร้อมภาพประกอบเลยนะ ไปดูกันดีกว่าครับว่าเปรตมีกี่ชนิดและเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างไป
มาดูประเภทที่1เลยนะครับ นั่นก็คือวันตสาเปรตนะครับ จะมีรูปร่างนะครับ น่ากลัวนะครับ จะเหมือน ร่างกายที่ผอมซูบ แล้วก็จะมีรอยแหว่งไปแหว่งมานะครับ ตามภาพที่ ได้สเก็ตมาข้างๆเลยนะครับผม จะมีลักษณะอดอยากหิวโหยนะครับ ต้องกินน้ำลาย กินเสมหะนะครับ อาเจียนเป็นอาหารตลอดนะครับผม ก็คือไม่ว่ากินอะไรเข้าไปก็จะอาเจียนออกหมด กินได้แค่น้ำลายกับเสมหะเท่านั้นนะครับ และเหตุผลที่ทำให้กลายเป็นเปรตชนิดนี้นั่นก็คือ ชาติก่อนเป็นคนตะหนีขี้เหนียวนะครับ ผู้ใดมาขออาหารก็ถมน้ำลายใส่ด้วยความรังเกียจนั่นเองนะครับ นี่แหละครับผมไปถมน้ำลายใส่คนอื่นสุดท้าย ตัวเองต้องมากินน้ำลายแล้วก็เสมหะเหมือนกับที่เราทำกับคนอื่นเขาไว้นะครับผม ต่อไปเป็นเปรตประเภทที่2นะครับ กุลปขาทาเปรตนะครับ รูปร่างน่ากลัวนะครับ ชอบซอกซอนซากศพนะครับ กินศพเหม็นเน่าเป็นอาหารนะครับ ถ้าดูในภาพก็คือจะมีผมยาวนะครับ รูปร่างก็จะไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่นะครับผม ต้นเหตุที่ทำให้กลายเป็นเปรตประเภทนี้นะครับ นั่นก็คือ ชาติก่อนเป็นคนตะหนี่ขี้เหนียวนะครับ ผู้ใดมาขอบริจาคทาน ก็แกล้งให้ของที่ไม่ควรให้ด้วยความอยากแกล้งประชดนะครับ คือเหมือนเวลามีคนมาขอแทนที่เราจะให้สิ่งดีๆไป เราอาจจะให้ของเสียเข้าไปด้วยความขี้เหนียวของเรานะครับ ไม่อยากเสียของดีๆก็ให้ของแย่ๆกับเขาไป สุดท้ายนะครับ เรากลับกลายมาเป็นเปรตต้องมากินซากศพ กินศพเหม็นเน่าเป็นอาหารแทนนะครับ ก็เหมือนกับอะไรที่เราทำไว้ก็ได้รับกลับคืนตอนกลายเป็นเปรตนะครับ มาดูเปรตประเภทที่3นะครับ คูถขาทาเปรตนะครับ รูปร่างน่าสะอิดสะเอียนน่าเกลียด กินอุจจาระเป็นอาหารนะครับ อย่างที่เห็นเลยครับ ผอมซูบ เนื้อตัวตะปุ่มตะป่ำน่ารังเกียจนะครับ แถมหัวโล้นนะครับ เหมือนขุนช้างเลย เหตุที่เกิดกลายเป็นเปรตนะครับ นั่นก็คือชาติก่อนเป็นคนตระหนี่จัด ผู้ใดมาขออาหารนะครับ ก็ขับไล่ไสส่งด้วยถ้อยคำหยาบคายนะครับ นี่นะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นคนขี้เหนียวนะครับ ไม่แบ่งปันใครเลย แถมด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย อันนี้ก็ต้องระวังนะครับสำหรับผมคิดว่าถ้าเราพอจะมีเหลือแบ่งปันให้คนอื่นได้ โดยที่เราไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีให้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าไปด่าเขาไปไล่เขาด้วยถ้อยคำหยาบคายนะครับ ใช้คำพูดคำจาดีๆนะครับ จะได้ไม่กลายมาเป็นเปรตชนิดนี้นะ มาถึงเปรตประเภทที่4นะครับ อัคคีชามุขาเปรตนะครับ รูปร่างผอมโซมีเปลวไฟแผดเผาปากตลอดเวลานะครับ ตามภาพเลยเห็นไหมครับ ภาพสเก็ตก็คือจะมีเปลวไฟนะครับ เผาตรงที่ปากนะครับ และเนื้อตัวจะไหม้ไปหมดเลยนะครับ เหตุที่เกิดกลายเป็นเปรตชนิดนี้นะครับ ชาติก่อนเป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น ผู้ใดมาขอบริจาค ครั้นจะไม่ให้ก็กลัวคนอื่นดูแคลนนะครับ ก็แกล้งให้สิ่งของร้อนๆ เพื่อหวังแกล้งผู้รับนะครับผม ก็คือง่ายๆ เวลาคนมาขอบริจาคเนี่ย ใจจริงก็ไม่อยากจะให้หรอกครับ แต่ว่ากลัวคนอื่นจะ มองว่าเอ้ยเป็นคนงกอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ก็เลยแกล้งให้สิ่งของร้อนๆกับผู้รับนะครับ ซึ่งผู้รับก็จะได้รับบาดเจ็บจากการได้รับสิ่งของครับ เช่น เราเอาให้รับกับมือเราให้ของร้อนไปมือเขาก็จะแสบจะพองนะครับ หรือให้ของร้อนเข้าไปเขากินเข้าไปปากก็จะพองจะไหม้นั่นเองนะครับ ประเภทถัดไปนะครับ สุจิมุขเปรตนะครับ เปรตที่มีปากเล็กเท่าขนาดรูเข็มนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเปรตที่ทุกคน ได้ยินมานะครับว่าปากเท่ารูเข็มก็คือเปรตชนิดนี้นะครับ ในการจะบริโภคอาหารนะครับ ซึ่งจะยากลำบากมาก เพราะว่า ปากเท่ารูเข็มอาหารจะไม่สามารถนะครับ ผ่านช่องปากเข้าไปได้ จะกินก็กินไม่ได้นะครับ ต้องทุกข์ทรมานแสนลำบากนะครับ กรรมที่ทำให้เกิดเป็นเปรตประเภทนี้นะครับ ก็คือ เป็นคนตระหนี่ในชาติที่แล้วนะครับ เมื่อมีใครมาขออาหารก็ไม่อยากให้ และไม่มีจิตศรัทธาที่จะถวายอาหารนะครับ ไม่แบ่งปันผู้ใดแล้วก็มีจิตหวงแหนทรัพย์สมบัตินะครับ คือไม่ว่าไงก็ตามเราทั้งหวง ไม่ให้อะไรใครทั้งนั้นนะครับ ผลกรรมตามสนองก็เลยต้องเกิดมาเป็น เปรตประเภทนี้นั่นเองนะครับผม แล้วผมก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมของเปรตชนิดนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเปรตที่เราได้ยินแล้วก็ อาจจะได้พบเห็นกันบ่อยที่สุดสำหรับคนที่เคยเห็นนะครับผม ก็คือเปรตชนิดนี้นะครับ จะมีกลิ่นสาบนะครับ เหม็นฟุ้งแล้วก็ จะโหยหวนนะครับ คร่ำครวญตลอดเวลา ด้วยความกระหิวกระหายนะครับ ที่เราได้ยินเสียงวีดวีดหรือที่ใครเขาบอกว่าได้ยินเสียงกลางคืน เสียงเปรตร้องนะครับ ก็จะเป็นเปรตชนิดนี้นะครับ ซึ่งร้องด้วยความหิวโหย เพราะว่าทานอะไรไม่ได้นะครับ ไม่มีเรี่ยวแรงพละกำลังเดินไปไหนได้ง่าย ๆนะครับ เวลาเปรตพวกนี้นอนมักจะนอนหงายนะครับ แต่พอเริ่มนอนปั๊บเนี่ย หูติดพื้น ก็จะได้ยินเสียงปลุก ให้ลุกขึ้นเถิด ลุกขึ้นมากินข้าวกินน้ำ ให้อิ่มหนำสำราญอย่ารอช้าอยู่เลย อย่ามัวนอนรอ ลุกขึ้นมาเร็วเถิด โดยเปรตจำพวกนี้จะได้ยินเสียงเรียกอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลานะครับ นานนับพันปีตราบที่มีอายุอยู่อย่างไรก็ตามนะครับ สุจิมุขเปรตนั้นเมื่อได้ยินอย่างนั้น ก็คิดว่ามีคนเอาข้าวเอาน้ำมาให้กิน จึงรีบลุกขึ้นเพื่อจะไปเอาข้าวเอาน้ำมากิน แต่ก็ไม่มีแรงลุกขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นกรรมที่ทรมานมากนะครับสำหรับผมผมคิดว่าเพราะว่า เรากินก็กินไม่ได้ พอนอนก็ได้ยินเสียงคนเรียกลุกให้ขึ้นไปกินนะครับ แต่พอจะลุกก็ไม่มีแรงอีกนะครับ และพอลุกได้จริงๆไป ก็ไม่สามารถกินได้อีกนะครับผม นี่แหละครับ อย่าได้ทำบาปทำกรรมประเภทนี้ไว้เลยนะครับ ผมดูแล้วก็ น่าจะทรมานมากๆนะครับผม ประเภทถัดไปนะครับ ตัณหาชิตาเปรตนะครับ รูปร่างผอมอดอยาก เดินตะเวนหาอาหาร เมื่อเข้าไปใกล้อาหาร อาหารจะกลับกลายเป็นสิ่งอื่น โอ้โห เป็นอะไรที่ทรมานมากนะครับ อยากกินข้าว พอเห็นข้าว เดินเข้าไป ข้าวอาจจะกลายเป็นหญ้าอะไรอย่างนี้แทนเลยนะครับ เหตุที่เกิดกลายเป็นเปรตประเภทนี้นะครับ ก็คือชาติก่อน เป็นคนห่วงข้าวห่วงน้ำ ปิดสระปิดบ่อปิดหม้อ ไม่ให้ผู้อื่นดื่มกิน ขี้เหนียวเห็นแก่ตัว อ๋อ นะครับผม พอห่วงมากๆนะครับ ไม่ให้ใครกินอะไรของเราเลย ครั้งนี้พอเราจะไปกินบ้าง สิ่งเหล่านั้นเราก็ไม่ได้กินเช่นเดียวกันครับ ประเภทถัดไปนะครับ นิชามกเปรตนะครับ หรือนิชามักกะเปรตนะครับ รูปร่างสูงชะลูดดำทะมึน มีกลิ่นเหม็นเน่า มือและเท้าเป็นง่อยนะครับ ปากห้อยฟันยาว ผมยาว ยืนอยู่กับที่ไม่ไปไหนนะครับ แล้วก็ เป็นเปรตที่มีตัวดำเหมือนตอไม้ที่ถูกเผานะครับ กรรมคือเป็นคนใจหยาบนะครับ คิดว่าสมณพราหมณ์จะมาขอของ จึงขับไล่นะครับ หรือเห็นพ่อแม่เกิดเจ็บป่วย ก็แกล้งให้ท่านตายไว เพื่อที่จะได้ครองสมบัตินั่นเองนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ เป็นคนแบบใจหยาบคิดร้ายนะครับ เยาะเย้ยถากถางนะครับ ปองร้ายผู้อื่นเพื่อหวังสมบัตินั่นเองนะครับ บทลงโทษก็คือกลายเป็นเปรตชนิดนี้นะครับผม ประเภทถัดไปนะครับ สัพพังคาเปรตนะครับ เป็นเปรตที่มีเล็บมือเล็บเท้าคมเหมือนมีด และงอเหมือนตะขอนะครับ ได้แต่ก้มหน้าข่วนร่างกายตัวเองทำให้เกิดแผลนะครับ กินเลือดเนื้อตัวเองเป็นอาหารนะครับ เหตุผลที่ทำให้กลายเป็นเปรตชนิดนี้นะครับ นั่นก็คือชาติก่อนเป็นคนเอาเปรียบผู้อื่น ชอบขูดรีดชาวบ้านนะครับ บางครั้งชอบหยิกข่วนบิดามารดาด้วย การที่ไปขูดรีด คนที่ไม่มีนะครับ หรือเอาเปรียบคนอื่นนะครับ แล้วก็ หยิกข่วนมารดานะครับ จนสุดท้าย ทำให้เราต้องมาข่วนร่างกายตัวเองให้เกิดแผล แล้วก็ ทำอะไรไม่ได้นอกจากกินเลือดกินเนื้อตัวเองเป็นอาหารนะครับ ประเภทถัดไปนะครับ ปัดพตังตาเปรตนะครับ รูปร่างใหญ่โตเหมือนภูเขา ถูกไฟเผาคลอก กลางคืนตัวสว่างไสวด้วยเปลวไฟ กลางวันมีควันล้อมรอบกายนะครับผม เหตุผลที่เกิดเป็นเปรตชนิดนี้คือชาติก่อนได้เอาไฟเผาบ้าน เผาโรงเรียน เผากุฏิ เผาวิหาร คือพูดง่ายก็คือเกิดจากการที่เราไปเผาที่ของคนอื่นนั่นเองนะครับ จนสุดท้ายเราต้องมารับผลกรรมที่เราได้ทำไว้ครับผม ประเภทถัดไปนะครับ อชัคละเปรตนะครับ ก็คือ รูปร่างจะคล้ายกับสัตว์เดรัจฉานต่างๆนะครับ เช่นเป็นงูเหลือม เสือ วัวควายนะครับ โดยลักษณะพิเศษนะครับของเปรตชนิดนี้จะอยู่ที่มีเปลวไฟแดงๆนะครับ ลุกโพลงสูงขึ้นอยู่ที่ลำตัวของมันนะครับ แต่จะมาในรูปแบบของสัตว์เดรัจฉานต่างๆนะครับ สาเหตุแห่งกรรมที่ทำให้มาเกิดเป็นเปรตชนิดนี้นะครับ ก็คือเป็นบุคคลที่มีจิตโกรธแค้น ผูกพยาบาทอาฆาต มาดร้ายในบุคคลที่ไม่มีจิตใจคิดร้ายต่อตัวเองนะครับ ทำให้ต้องมาเกิดเป็นเปรตดังกล่าว ก็คือเอาง่ายๆ เป็นคนที่มีจิตใจโกรธแค้นนะครับ แล้วก็ไปอาฆาตพยาบาททั้งๆที่ อีกคนนึงที่เราไปพยาบาทนั้นน่ะ เขาไม่ได้มีจิตคิดร้ายกับเราเลย แต่เรากลับไปคิดร้ายกับเขานะครับ แล้วก็เมื่อเห็นผู้ถือศีลมาเยือนนะครับ ก็ไปด่าเปรียบเปย ว่าเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆ ก็คือด่าผู้ถือศีลด้วย แล้วก็มีจิตใจอาฆาตด้วยนะครับ ไปมุ่งปองร้ายกับคนที่ไม่ได้ปองร้ายเราเลย นะครับ ก็ต้องระวังนะครับสำหรับใคร ที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ระวังเกิดมาเป็นเปรตชนิดนี้นะครับ เปรตประเภทถัดไปนะครับ เวมานิกเปรตนะครับ เปรตกึ่งเทวดา มีวิมานทองอันเป็นทิพย์เสวยทุกข์และเสวยสุขสลับกันไป บางตนนะครับ ข้างขึ้นเสวยสุข ข้างแรมเสวยทุกข์ บางตนกลางคืนเสวยสุข กลางวันเสวยทุกข์นะครับ ก็คือ จะไม่ได้มีความสุขตลอด แล้วก็จะไม่ได้มีความทุกข์ตลอดนะครับผม บางตน7วันเสวยสุข อีก7วันเสวยทุกข์ บางตนกลายเป็นสุข ใจกลับเป็นทุกข์ แต่เวมานิกเปรตบางพวกก็เป็นสุขตลอดเวลาไม่ต่างจากเทวดาเลยก็มีนะครับ เปรตพวกนี้เมื่อเวลาเสวยสุขจะมีร่างทิพย์นะครับ มีทิพย์สมบัติเหมือนเทวดาเลย มีความสุขอยู่ในวิมานแวดล้อมด้วยอุทยานสวรรค์ แต่เมื่อเสวยทุกข์จะออกวิมานกลายเป็นเปรตรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวบางตนทุกข์ทรมาน เพราะถูกสุนัขกัดกินจนตาย แล้วกลับไปเกิดในวิมานอีก บางทีจึงจัด ว่าเวมานิกเปรตว่าเป็นเทวดาจำพวกหนึ่งนะครับ เพราะว่า บางทีก็มีความสุข บางทีก็มีความทุกข์ หรืออาจจะมีความสุขไปเลย เต็มๆเลยก็ได้นะครับ หรือว่าบางทีก็จะกลับมาเจอทุกข์อีก พูดได้ว่าก็สำหรับผมก็ถือว่าเป็นเปรตที่ยังโอเคอยู่นะครับ ยังได้ทั้งความสุขความทุกข์นะครับ แล้วก็เหตุที่เกิดทำให้กลายเป็นเปรตชนิดนี้นะครับ ก็คือชาติก่อนเป็นคนทำบุญมาก แต่ไม่รักษาศีล ไม่รักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ มีความสงสัยในเรื่องบุญบาป นั่นเองนะครับ ก็จะเกิดมาเป็นเปรตประเภทนี้ ซึ่ง ผมดูแล้วก็ยังถือว่าเป็นเปรตที่โอเคนะครับผม ประเภทถัดไปนะครับ มหิทธิกาเปรตนะครับ รูปร่างงามดุจเทวดา มีฤทธิ์มาก อดอยากหิวโซตลอดเวลา อยู่ในป่าหิมพานต์ กินอุจจาระและปัสสาวะเป็นอาหารนะครับ คือถ้าเราดูจากภาพเนี่ยก็คือโหแต่งตัวเหมือนเทวดาเลย แต่ กินอุจจาระและปัสสาวะเป็นอาหารเพราะอะไรนะครับ ชาติก่อนเป็นภิกษุสามเณรนะครับ รักษาศีลได้บริสุทธิ์ แต่ไม่บำเพ็ญธรรมนะครับ จิตใจมากไปด้วยโลหะ โมหะ โทสะนะครับ ก็คือ เคยเป็นสามเณรที่รักษาศีลได้บริสุทธิ์มากๆ แต่ไม่บำเพ็ญธรรม แล้วก็แต่กลับมีจิตใจที่ละโมบนะครับ แล้วก็มีโทสะโกรธเกรี้ยวก็คือ พูดง่ายคือเคยรักษาศีลได้ครับ แต่ไม่บำเพ็ญธรรม แล้วก็จิตใจยังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องความโลภ เกี่ยวกับเรื่องความหลง จิตใจความโกรธอะไรยังมีอยู่นะครับ อยู่ในร่างกาย สุดท้ายก็ นะครับ กลายเป็นเปรตที่ต้องกินอุจจาระปัสสาวะเป็นอาหารนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับ เท่าที่ผมดูก็ยังมีเปรตเกิน 12 ประเภทอีกนะ ผมไม่รู้ว่าประเภทที่ผมจะเอามาเพิ่มเนี่ย มันไปอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะครับผม นั่นก็คือนิชวิกเปรตนะครับ แบ่งตามวินัยและลักษณะสังคยุตตพบาลีนะครับผม เป็นเปรตที่ไม่มีหนังห่อหุ้มนะครับ กรรมที่ทำให้เกิดเป็นเปรตชนิดนี้ก็คือ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เคยทำกรรมชั่ว ฆ่าสัตว์ ทรมานสัตว์ อยู่เป็นนิจ ฆ่าแล้วถลกหนังไปขาย บางคราวก็ถลกหนังทั้งเป็น ทำให้มีบาปติดตัวถึงคราวตายไปตกนรก กลายเป็นเปรต มาถึงเปรตประเภทสุดท้ายนะครับ เปรตปากอยู่ที่ก้นนะครับ ก็เป็นเปรตที่บนใบหน้าไม่มีปากนะครับ แต่ปากไปอยู่ที่ก้น อาเจียนเป็นอุจจาระมีหนอนออกมาตลอดเวลา เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าวิบากกรรมชอบนินทาว่าร้ายลับหลังทำให้ผู้อื่นเสียหายนะครับ ต้องระวังกันด้วยนะครับ การว่าร้ายนินทาให้ผู้อื่นเสียหาย ถ้าเป็นเปรตชนิดนี้คิดสภาพนะครับ อุจจาระไหลพร้อมกับหนอนตลอดเวลานะครับ ออกมา นี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเปรตประเภทต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการถวายอาหารเนี่ย สำคัญอย่างไรและ ส่งผลยังไงต่อเปรตนะครับผม 1นะครับ ขนมพองหรือข้าวพองนะครับ ทำจากข้าวเหนียวที่ผ่านการแช่น้ำ1คืน เมื่อนึ่งจนสุกแล้วตักใส่พิมพ์นำไปตากแดด เมื่อข้าวเหนียวแห้งดีแล้วนำไปทอดนะครับ ขนมพองเป็นสัญลักษณ์แทนแพหรือพาหนะนะครับ เพื่อให้บรรพบุรุษใช้ในการเดินทางนั่นเองครับผม 2. ขนมลา แป้งข้าวเจ้าผสมแป้งข้าวเหนียว นวดกับน้ำตาลแล้วนำแป้งมาโรยเป็นเส้นฝอยๆ บนกระทะใบบัว ได้เป็นขนมลาแผ่นใหญ่แบบเหนียวนุ่ม ซึ่งปัจจุบันมีการทำขนมลาให้น่ากินขึ้นด้วยการแต่งสีผสมอาหารและนำไปอบ เป็นขนมลากรอบอีกด้วยนะครับ ขนมลาเป็นสัญลักษณ์แทนเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มนั่นเองนะครับ 3. ขนมเทียน ทำจากแป้งข้าวเจ้า นวดกับน้ำตาลโตนดนะครับ ห่อใบตองแล้วนึ่งจนสุก ไม่ใส่ไส้นิยมสอดไส้มะพร้าวปรุงรสหวาน หรือถั่วเขียวปรุงรสเค็ม ขนมเทียนจะถูกห่อเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ จึงเป็นสัญลักษณ์ใช้แทนหมอนหนุนนะครับขนมเทียนเป็นหมอนหนุนนะครับ บรรพบุรุษหรือผีเปรตต่างๆ จะได้หลับสบายนะครับ มีหมอนหนุนนอนนะ 4. ขนมเจาะหูหรือขนมตีซำ เป็นขนมที่ทำจากแป้งข้าวเจ้า ผสมแป้งข้าวเหนียว นวดกับน้ำตาลโตนด ปั้นแป้งให้เป็นรูแล้วนำลงทอดในน้ำมันจนเหลืองทอง จะได้ขนมเจาะหูที่กรอบนุ่มในหอมน้ำตาลโตนด เป็นสัญลักษณ์แทนเงินไว้ใช้จ่ายนั่นเองครับ
ครับผมก็จบลงไปนะครับกับข้อมูลเกี่ยวกับประเภทของเปรตนะครับ แล้วก็สิ่งของที่นำไปถวายกับเปรตนะครับ ว่าสื่อความหมายว่าอย่างไรบ้างนะครับ ก็ เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ผิดถูกตรงไหนก็ สามารถมาคอมเมนต์นะครับ บอกได้เลยหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็ สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกผมได้เลยนะครับ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผมได้ไปเดินอ่านมาในงานนะครับ แล้วก็ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ผมหวังว่าผมจะได้กลับไปเดินป่ากับเขาบ้างนะ เพราะช่วงนี้ไม่ได้เดินเลยรู้สึกร่างกายอ่อนแอนะครับ ก็ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เหมือนเดิมกับทรงโจรโซนนครนะครับ ไม่หายไปไหนครับ ยังอยู่แต่ว่าแค่ไม่มีเวลานะครับ ช่วงนี้แต่ต่อไปมีเวลาแน่นอนนะครับ แล้วยังไงเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับทรงโจรโซนนครนะครับ ไงวันนี้ไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย